สวัสดีค่ะผู้ชมชนะข่าวนี้มาเกมสกูลามิเตอร์ข่าวนี้เรามาทำ ขอมา ทำ รถยนต์ที่เปิดด้วยเปิดอะไรก็ได้ ที่นี่เลยแต่ไม่ใช่รถที่เราสอนเมื่อวานนะไม่ใช่แชร์เมื่อวานนะ เป็นรถนี้เราชอบมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่เราชอบแต่คือเตียนไง เตียนมันไง อ๋อไม่ชัดเลย ว้าย นี่รถได้พันไปแล้วนะครับเป็นรถสี ชมพู ไม่เป็นไรครับผมยังมีรถอีกอันหนึ่ง ที่ ชอบ อะไร แตงโมแต่หมด นี่ไงรถ นี่ก็รถ อันนี้ก็ชอบ อันนี้ก็ชอบมันเล็กจิ๋วดี เอานี้กว่า อะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนสีรถก่อน เปลี่ยนสีรถตอนนี้ ให้มันเป็นสีชมพูพิ้นเลยครับ นี่ พิ้น ใช่แล้วทุกอย่างนี้ต้องเป็นพิ้นหมดเลย ไม่ใช่ ทำแบบนี้ มันก็เป็นอย่างที่ฉันสอนนะ นี่ โอ้ย ไปก็ยากยาก รถซ้าย โอ้ อุ้ยเลยบ้านเลยบ้านเลยบ้าน เลยบ้านเลย รถหน้าบึ้ง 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 เนี่ยรถ นี่ไม่เคยเห็นรถหน้าบึ้งเลย นี่ โอ้ยนี่สวย อ่ะ เฮ้ยวันนี้ มาวาดรูปให้คนดูกัน นี่เอารถลนหน่อย เอาสุดเลยกัน นี่วาดรูปแบบนี้แล้วก็ระบายสีระบายสี สีอะไรแบบนี้วาดรูปท้องฟ้านี่คือท้องฟ้าของเรา ท้องฟ้าเด่นดิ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 น ดูนะดูนะระบายให้หมดเลยระบายให้หมดนี่เลย นี่ระบายให้หมดเลย ระบายให้หมดหน้าจอเลย ระบายให้หมดหน้าจอของคน เราจะบัมเปิดกันนะระบายให้หมดหน้าจอเลย นี่ระบายให้หมดหน้าจอ ระบายนี้ด้วย เฮ้ย มันรวมเป็นสีน้ำตาลเลย นี่ระบายให้หมดหมดนี่เลย ระบายให้หมดนี่เลย เอ้ยตัวนี้ไม่ต้องระบายนะคะแม่ เอ้า แล้วทำไมอุตส่าห์เนี่ย ดีระบายหมดหน้าจอแล้วเห็นไหม คนเก่งนะครับ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ให้ทายว่านี้คือใคร ให้เห็นแต่คนนี้ คือตัว นี้ นี่ให้ทาย คนนี้คือใคร มีหาน หานก็เพิ่มมาจากตรงนี้ เอ้ย มันเห็นตอนนี้ มีหานโผล่ออกมา นี่ให้เห็นแต่ตรงนี้ นี่ แม่มดปะน่าไม่ใช่นะ ให้เห็นแต่นี้ ให้เห็นแต่เท้า แล้วก็ต่อ มันไม่ใช่ดาบนะมันคือหาน ไอ้ตายตัวเรานั่นเอง วันนี้มาว่าตัวเราอย่างสวยงามกัน แต่ตอนนี้ไม่ได้ว่าตัวตัวเองแล้วอะ ไม่มาว่า ตัวเอเลี่ยนเลย เอเลี่ยน เนี่ย อะไร ปลามีดาบ นี่ปลามีดาบ นี่ มีตัวนี้ด้วย ปลาดึงขึ้นมาเดิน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  เดิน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  เดิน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  เดิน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  นี่เห็นไหม เห็นไหม ปลาทูโผล่ขึ้นมาเลยนี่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  มีตัวนี้ด้วย อีระบายเลยระบายไม่ดีเลยไม่ดีเลยระบายระบาย ระบายลงไประบายลงไป ระบาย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 ให้หมดระบายให้หมด นี่ไง เหมือนที่เราบอกเลยว่ามาวาดเอเลี่ยนเนี่ยแต่ไหม เหมือนตัวอะไรมากกว่าเลย อันนี้ แบบนี้ไง อัน ก็อะไรแบบนี้ นี่ อุ้ยจะใกล้เวลาจบคลิปอีกยันดูก็นะ อุ้ยเป็นนาทีแล้วขอทำอันนี้ก่อนสนุกมากให้ทายว่าตัวนี้คือตัวใคร วันนี้มาวาดตัวเราแบบสวยๆปลากระตุ้นกัน เอาแบบอ่อนนิดนึงเท่านี้พอ เดี๋ยวเพื่อน จะรู้ว่า อันนี้คือตัวใครอะ มาจากที่ไหนนี่สวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว แต่ไม่สวยต้นขา ตับเท้าใหม่เลยไม่เลย นี่เราต้อง เอาปรับลงนิดนึงเท่านี้พอ ถึงมันจะสวย นี่ สวยยัน นี่สวย เอ้ย เอ้ยเพิ่งทำสวยเลยนะเนี่ย ลำตัวเพิ่งสวยเลย โอ้โห เอ้ย ไม่อ่ะนี่อันนี้เกินไป นี่เราต้องเอาเท่านี้ได้เลย เอ้ยนี่ไง ให้ถ่าย นี่เราจะวาด ตามเขาเลย และให้คนทาย ว่านี่คือใครง่ายๆก็ตัวเราเหมือนเดิม แต่ทรงผมจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ เพราะฉันเป็นคน วาดขี้เหร่นะ หูฟันหูฟันหูฟัง หูฟัง มีแว่นตาด้วยนี่ นี่ว่าขาว่าขาว่าขา ให้ทาย นี่มันต้นแบบนี้ เห็นมันจะได้ว่า นี่ได้แล้ว แล้วก็ว่าตัวนี้ มันปลากระตุ้งอะ นี่ต้นแบบนี้แต่ ให้ทายหน้าเฉยๆ ให้ทายแต่หน้า ไม่ให้ทายลำตัวครับ ใคร ก็รู้ว่าเป็นตัวเราเนี่ย โอ้เราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์กดดีไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับก็บ๊ายบายค่ะไปเจอกันใหม่นะโอ้ย